ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ระหว่างที่เดินสำรวจสวนยางนะคะ ก็มาเจอหอยทากนะคะ พามาดูความน่ารักของหอยทากสักหน่อยนะคะ กำลังไต่ลงจากต้นยาง เนี่ย มีหนวดที่ยาวยาวนะคะ น่ารักมากเลย หอยทาก ตัวเขาก็ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ แต่หอยเปลือกหอยเขาก็เล็กนิดเดียวนะ ไม่รู้เขาขดอยู่ได้ยังไงนะ จะลงดินนะคะ มันไม่ค่อยชัดอะ ได้ประมาณนี้ค่ะ โอ้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย ดูใต้ท้อง สังเกตดูใต้ท้องเพื่อนๆเนี่ย ผิวสะอาดนะคะ ดูสะอาดสะอ้านมาก ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ